สวัสดียามเช้าจากบ้านสวนยินดีค่ะ มื้อนี้หลังจากพายุโนรูผ่านไปนะคะ ก็ได้กลิ่นลมหนาวแล้วนะจ๊ะ เหมือนกับอากาศตอนเช้าเหมือนหน้าหนาวเลยค่ะ เย็นๆนะคะ เช้านี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมดอกดอนญ่าควีนสิริกิติ์ของบ้านสวนยินดีนะคะ โอ้สวยมากเลย ดูดิดูดิ จริงๆอันสีชมพูนั้นเป็นกลีบดอกนะคะ เอ้ยมันเขาเอิญมากับใบเลี้ยงนะคะ ดอกมันจริงๆก็คือตัวนี้นะคะ สีเหลือง แต่เวลาเขาขายของเนาะเขาก็สิเอิ้นสีนี่แหละเป็นดอกมันนะคะ ถ้าลูกค้าถามว่าดอนญ่าควีนสิริกิติ์สีหยังก็สิบอกว่าสีชมพูนะคะ มันก็จะมีชมพูสีม่วงสีขาวนะคะ แล้วแต่ แต่จริงๆอะดอกมันคือตัวนี้นะคะ ตัวตัวที่เป็นสีชมพู สีม่วง สีขาวอะไรต่างๆนะคะ จะเป็นใบเลี้ยงมันนะคะ นี่นะคะ ถือฝนละงามงามจ้ะ ใบแบบแตกออกมาใหม่หลายนะคะ เอ่อ โทนสีสังเกตเบิ่งนะคะ มันจะมีโทนสีต่างกันเนาะ ขนาดเป็นต้นจากต้นเดียวกันนะ รู้สึกว่าโทนสีมันจะ เป็นไปตามฤดูกาลนำเนาะ ช่วงฝนใหม่ๆน่ะ ค่อนข้างจะสีชมพูออกแบบจืดๆนะคะ ชมพูอ่อนๆ แต่ว่าพอมันใกล้หน้าหนาวแบบ ฝนห่างจักหน่อย มันจะออกชมพูเข้มๆนะคะ นี่ จนบางครั้งก็งงว่า เอ้า มันแม่นต้นเดียวกันบ่หรือมันทำไมอั่น โทนสีคนละโทนนะคะ นี่สวยมากเดี๋ยวมองมุมไกลๆก่อน นะคะ เป็นพุ่มใหญ่นะคะ โตเร็วมาก เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ปลูกไว้หลายต้นนะคะ แต่ว่าที่ลงกระถางแล้วก็ขายมันก็ขายไปเรื่อยๆ บ่ค่อยเหลือแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะชำรอบใหม่อยู่จ้า เพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วก็เลยแบบส่งลูกค้าลำบากนะคะ ช่วงนี้ค่าขนส่งก็ขึ้นทุกอย่าง ก็เลยบ่ค่อยได้ส่ง โอ้ สวย นี่สวยสวยสวย แต่เขียวปื้อๆนี่ก็สวยนะคะ โอ้ใช่มื้อนี้ก็พามาชม บรรยากาศยามเช้าจากบ้านสวนยินดีนะคะ ชมดอกไม้สวยๆ ดอนญ่าควีนสิริกิติ์นะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งใน ต้นไม้ขายดีของบ้านสวนนะคะ มีขายทั้งอ่า ส่งทางไกลแล้วก็ขายอยู่หน้าร้านนะคะ หน้าบ้านเจ้าของนี่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้อ่าส่งทางไกล มันหมดไซส์ที่ส่งนะคะ เหลือแต่ไซส์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะเฮ็ดไว้อีกอยู่จ้า ลูกค้าก็ทักมาถามในไลน์ก็ได้จ้า เดี๋ยวถ้ามีของจะ บอกนะคะ โอเคจ้า วันนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย